ใส่ปูที่เราแกะลงไปนะครับ ใส่กุ้งที่ลวกสุก เทน้ำยำลงไปเลยครับ ราดกับน้ำนัวๆ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ เป๊กจะพาทุกคนมาทำเหลาปูนานะครับ วัตถุดิบก็จะมีปูนานะครับ แล้วก็กุ้ง กุ้งสดนะครับ แล้วก็มะเขือเทศ มะนาว ผักชีใบเลื่อย แล้วก็พริกสด พริกแห้ง กระเทียมนะครับ เราไปดูวิธีทำกันเลยครับผม ไป ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอากุ้งไปลวกให้สุกก่อนนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับทุกคน เราก็เอากุ้งลงไปลวกเลยนะครับ โอเค ผมลวกประมาณนี้ก็พอแล้วครับ เราตักขึ้นมาพักไว้เลยครับผม เนื้อกุ้งกำลังเด้งๆนะครับ กำลังดี โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันเลยนะครับ ใส่พริกแห้ง พริกสด กระเทียม แล้วก็ตำนะครับ โอเค ตำแค่นี้ก็พอแล้วครับ ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่มะเขือเทศ บีบมะนาวลงไป ใส่ชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็เหยาะๆให้เข้ากันเลยครับ น้ำยำเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะปูนากันนะครับ เอาตรงนี้ออก โอ้โห ดูไข่ ดูไข่ ดูไข่ปู ใส่ปูที่เราแกะลงไปนะครับ ใส่กุ้งที่ลวกสุกแล้วนะครับ แล้วก็เทน้ำยำลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งนะครับ หรือว่าผักชีใบเลื่อย โอเค แล้วคนให้เข้ากันเลยครับ เหลาปูนาใส่กุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน หอมมากๆ แซ่บๆนัวๆเลยครับ ไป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 จัดใส่จานทานพร้อมกันเลยครับ โอ้หอมมากๆเลยครับทุกคน ดูกุ้งกำลังเด้งๆนะครับ ดูไข่ปูนา ไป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 ทานแซ่บๆพร้อมกันเลยครับ เหลาปูนาใส่กุ้งแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โหกินกับผักสดเยอะแยะเลย ปลาทอด นี่กินกับข้าวเหนียว ดู น้ำนัวๆเลยครับ ข้าวเหนียว แซ่บแน่นอน ขอจ้ำน้ำก่อนนะ ขอใช้มือนะครับ ดู นัวมากทุกคน แซ่บนัว ดูปู ราดกับน้ำนัวๆ ดูกุ้ง ราดด้วยน้ำนัวๆ
ชูมือมาหน่อย
อร่อยมากครับทุกคน เดี๋ยวเป๊กขอตัวไปกินต่อก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ช่อง NAKLENGKINNIAO ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย